กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เราสมัครสมานเป็นครอบครัวเดียวกัน โกงไม่เอาเราโปร่งใสไร้คอร์รัปชัน
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS ทุกท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้สหภาพแรงงานธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาต และสหภาพแรงงานการบินไทยร่วมใจสัมพันธ์ เข้าพบเพื่อหารือสั่งการให้ช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ไปชมรายละเอียดกันค่ะ วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้สหภาพแรงงานธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาต นำโดยนายสุภชัย ภัทรพิสุธนา ประธานสหภาพแรงงานธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาต พร้อมคณะ จำนวน ยี่สิบสาม คน เข้าพบ เพื่อยื่นหนังสือและขอความช่วยเหลือ ให้บังคับให้ธนาคารธนชาตจำกัดมหาชน และธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชน ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติกฎหมายคุ้มครองแรงงาน พศสองห้าสี่หนึ่ง มาตรา สิบสาม ในเวลาเดียวกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ร่วมหารือกับสมาชิกสหภาพแรงงานการบินไทยร่วมใจสัมพันธ์ จำนวน สี่สิบ คน ในประเด็นที่สหภาพแรงงานการบินไทยร่วมใจสัมพันธ์ ได้ยื่นหนังสือคัดค้านข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของพนักงาน บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน โดยมีนายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมหารือ ณ ห้องประชุมสนิคม จันทรวิทุล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
คือในเรื่องของทางสหภาพการบินไทยมาพบในวันนี้ จริงๆแล้ว ในเรื่องของ ข้อตกลงระหว่างแผนฟื้นฟูกับ การที่จะต้อง เอ่อจัดระเบียบของการพนักงานใหม่เนี่ยทางกระทรวงแรงงานนะครับโดยได้รับนโยบายจากพระท่านนายกรัฐมนตรีมาแล้วนะครับทางพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับผมเองก็ได้มอบหมายทางท่านทิบดีกับทางท่านรองทิบดีนะครับได้ เจรจาระหว่าง ผู้บริหารกับฝั่งสหภาพ การบินนะครับแล้วก็การบินไทยแล้วก็ได้ข้อตกผลึกไปเยอะแล้วแต่ยังมีส่วนหนึ่งที่ยัง ยังยังเจรจากันอยู่แล้วก็พรุ่งนี้ ผมก็ให้ทางท่านทิบดี นะครับทางท่านทิบดีกรมสวัสดิ์ของกระทรวงแรงงานได้ประสานทางผู้บริหารที่มีอำนาจ ที่ในการที่ดูแลในเรื่องของการ บริหารในการที่จะจัดการในเรื่องของ จำนวนพนักงานให้มาพบที่กระทรวงแรงงานเพื่อที่จะหารือเป็นตัวกลางในการที่จะเจรจาระหว่างสหภาพ แรงงานกับทางผู้บริหารทางการบินไทยเพื่อให้ได้ข้อสรุปแล้วให้ ให้ลงตัวกันให้ได้แล้วก็อย่างหนึ่งเราเรียนตรงๆว่าทางการบินไทยเองก็เป็นสายการบินของชาตินะครับของประเทศเราเองก็ อยากเห็นภาพของการบินไทยเติบโตเหมือนเมื่ออดีตนะครับในการที่พนักงานที่มีคุณภาพหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเราเองก็ เรียนตรงๆว่าในการที่เราจะ ฟื้นกิจการหรือในการที่จะทำให้สายการบินเติบโตแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงเร็วขึ้นเนี่ยก็ต้องอาศัยศักยภาพของคนที่มีคุณมีมีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้ความสามารถที่มีอยู่ตรงนี้เราต้องมาหารือกันในการที่คัดเลือกพนักงานต่างๆที่มีประเด็นอยู่ในการที่ ที่เขาจะต้องมีการ มีนำพนักงานออกบ้างเนี่ยทางสหภาพ ยอมรับได้แต่ขอให้มีการคัดเลือกที่ที่มีความเป็นธรรม ในส่วนนี้ผมเองก็ จะขอเป็นตัวแทน ของทั้งสองฝ่ายเพื่อเป็นตัวกลางในการที่ให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็ ให้การบินไทยนั้นฟื้นฟื้นตัวกลับมาแล้วก็เป็นสายการบินแห่งชาติแล้วก็ให้เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกเหมือนเดิมนะครับ
มันต้องมีความแน่นอนชัดเจน นะครับให้พนักงานได้เกิดความรู้สึกว่า โอเคจะอยู่หรือจะไป แค่นั้นแหละครับ
เราได้เชิญทางการบินไทยไปแล้วใช่ไหมครับ
อย่างที่ท่านท่านรัฐมนตรีฮะ
หลายหลายรอบแล้ว หลายเราเชิญหลายรอบแล้วครับแต่ว่าพรุ่งนี้เชิญอีกรอบหนึ่ง เชิญเชิญที่ผ่านมาเราให้ทางทางท่านรองอธิบดีเจรจากับผู้บริหารแต่ว่าวันพรุ่งนี้เราพยายามให้เชิญผู้ที่ ตัดสินใจได้ แล้วก็หรือตัดสินใจ มีมีอำนาจมากๆมาคุยกันแบบจะได้ลงตัวแล้วก็หาข้อสรุปให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าระยะเวลามันก็ผมเชื่อว่าอีกไม่กี่ไตรมาส การท่องเที่ยวก็จะฟื้นตัวนะครับจากหลายๆประเทศมีเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรประเทศไทยเองนะครับมันต้องเร่งเร่งรัดในเรื่องของ ของธุรกิจท่องเที่ยวด้วยนะครับการบินไทยก็เป็นหนึ่งในหัวใจหลักอยู่แล้วนะครับ
ผลการพูดคุยระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน จะเป็นอย่างไร แรงงานสัมพันธ์ NEWS จะรายงานให้ทราบในโอกาสต่อไปค่ะ ท่านสามารถรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่แรงงานสัมพันธ์ NEWS ทางเว็บไซต์สำนักแรงงานสัมพันธ์ เฟซบุ๊ก สำนักแรงงานสัมพันธ์ เฟซบุ๊ก เรื่องเด่นแรงงานสัมพันธ์ และ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ประชาชน